นะคะ คือผมของลูกค้าจริงๆอ่ะ คือเมื่อกี้ผมของน้องจะเป็นอีกลุคหนึ่งนะคะ คือเราติด hairpiece เข้าไปข้างในค่ะ ขออนุญาตนะคะเนี่ย คือเป็น hairpiece รุ่นงุ้มปลายค่ะ รุ่นนี้เป็นงานพรีเมียมโปรสามร้อยห้าสิบ จากปกติ ห้าเก้าเก้า สระได้รีดได้ค่ะ คือเราแปะเข้าไปข้างในผมของลูกค้านะคะ แล้วเนี่ยก็คือปล่อยทับมาปุ๊บ เฉดสีเราก็เลือกที่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็ไม่ไม่ต่างกันมาก แต่แบบทรงเนี้ยคืออย่างบางคนเขาก็ทำเป็นไฮไลท์ได้อยู่แล้ว แต่สวยนะ เมื่อกี้ไม่ได้แบบว่าติดตอนที่ที่เปิดขึ้น <laughs> เพราะว่าเพราะว่าพี่ป๊อปเปิ้ลแบบว่าเอ่อ เป็นคนแบบว่าติดติดให้น้องอะเนาะก็เลยไม่ไม่ได้ให้ดูตอนที่เราติดแต่ว่าเนี่ยพอติดไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือแผ่นของเขาจะอยู่ด้านใน แล้วก็ผมของลูกค้าก็จะทับไว้ แล้วก็อันนี้ผมของน้องเขาก็จะเป็น volume เบาๆแต่ลองหันมาข้างหน้า <laughs> ข้างหน้าเขาสวยอยู่แล้ว ข้างหน้าเราก็เอามากองไว้ไว้ข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบหน้าหวานๆนะ ใช่ อันนี้คือคือเรามัดครึ่งหัวได้อะไรได้ ใช่ แต่ว่าถ้าแต่ลองเอามากองข้างหน้าสวยมากเลย
อันนี้
อืมมันจะดูแบบว่าหรูมากเลย ลูกค้าสวยอยู่แล้ว <laughs> เนี่ย คือพอเอามากองข้างหน้าแล้วจะดูแบบหน้าหวานแล้วเราก็จับคุกๆใส่กันเนี่ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบว่าดูดูมี volume ไปอีก คือเขาเขาสวยอยู่แล้วด้วยแหละ <laughs> พอใส่ไปปุ๊บแล้วมันดูหรูหรามากเลยค่ะนะใครที่อยากได้นะคะ เสริมง่ายๆเลยแผ่นเดียวชิ้นเดียวก็พอไม่ต้องใช้เยอะ มัดก็สวยอืม
ให้อย่างนี้ก็ได้เนาะ
คือดูแบบ ดูหนาขึ้นดูหรูหราขึ้นเลยอะ สวยมาก สีมันก็เหมือนโคนนะแบบว่าโคนของแปวสีจะเข้มเนาะแต่ว่าตัวแฮร์ใช่ขาได้อยู่
เนาะได้อยู่
ดูเนียนนะดูดูน่ารักเข้ามาอุดหนุนบ่อยมาก <laughs> อันนี้แบบเห็นมายืนอยู่หน้าร้านแอบแอบมองก็เอามาทำอะไรอีก ปกติน้องก็จะเอาหางมาเอาอะไรไปบ่อยเนาะแปวเนาะไปใช้แล้วก็ไปมัดไปอะไร
ใช่ใช่ค่ะ
นี่แบบว่าคือใช้ประจำแหละแล้วใหม่มันดีค่ะ ก็คือเราสามารถรีดได้โดยไม่ต้องใช้น้ำยาด้วยนะคะ เนี่ยก็คือม้วนเพิ่มได้สระได้รีดได้ แล้วก็มันใช้ได้นานนะถ้าคนที่ใช้เป็นคือชิ้นเดียวใช้ได้นานมาก อยู่ได้นานหืมอย่างสวย ถ่ายเยอะๆลูกค้าสวย <laughs> ต้องถ่ายถ่ายเยอะๆ เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิลไปลงใน YouTube กับในช่องทาง TikTok ไว้ให้แฟนเพจชมกันนะคะ ที่ร้านเราจะอยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีสมุทรปราการนะคะ ลูกค้าค่ะเนี่ยก็คือมีหลายแบบหลายทรงแหละ ก็คือแล้วแต่ชอบเลยแวะมาเลือกเอาที่หน้าร้านก็ได้ หรือว่าจะสั่งเก็บปลายทางก็ได้นะ สวยมาก ข้างหลังคือเซ็กซี่มาก <laughs> สวยนะ